เหมือนมีคนอยู่ใกล้ๆเราเลย ว้ายเจ้าอ้วน เราเจอเจ้าอ้วนนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วหนีละทีนี้วิ่งมาแล้วโอ้โหพุงกระเพื่อมเลยโอ้โหขอหลบก่อนหลบวิ่งหนีละ หากคุณชอบการ์ตูน เกมน่ารัก เกมมือถือ เกมมันๆ หรือเกมหลอนๆ ติดตามที่ช่อง devilmeiji สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Die Young นะคะ เกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยเอาชีวิตรอดจากเจ้าอ้วนฆาตกรโรคจิตนะคะ ซึ่งตัวเกมจะเป็นยังไงนั้นไปดูเมย์เล่นกันเลยค่ะ ฉันเกิดมาในชีวิตที่หรูหรา
I was born into the high life.
ฉันชอบชีวิตที่เหนือระดับ
I always liked to exceed,
ฉันหลงใหลในความท้าทายและตื่นเต้น
always loved strong sensations.
ฉันลองมาหมดแล้วทุกอย่าง
I experimented with everything.
แต่ฉันไม่ เคยติดมัน
I was never an addict,
แค่ ต้องการความตื่นเต้นเท่านั้น
just more of an adrenaline junkie. My crowd was always the people living on the edge.
สังคม ของฉันมักเป็น พวก ชอบใช้ชีวิตอยู่บนเส้นด้าย
Still,
จนกระทั่ง
nothing could have prepared me for what happened on that island.
ไม่มี อะไรบางอย่างบ่งบอกฉันเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่เกาะนั่น
It was supposed to be the joyride of the summer.
มันควรที่จะเป็นการเที่ยวสนุกสนานหน้าร้อน ราชิก
Rashid said it was all a done deal.
บอกว่าจัดการทุกอย่างเรียบร้อย แล้ว
He said we'd rule the beach after.
เรา จะครองชายหาด หลัง จากนั้น
He had no idea what we're headed into.
เราไม่รู้เลยว่าเรา กำลังเผชิญหน้ากับอะไร
Nightmares have a way of just
มันคือเส้นทางสู่ฝันร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้น
happening. Everything was a blur, but
ทุกอย่างเบลอไป หมด
I was sure of it.
แต่ฉันมั่นใจเลยว่า
I'd been buried alive.
ฉันได้ถูกฝังทั้งเป็น
I feel dizzy.
ฉันรู้สึกเวียนหัวมาก
Where am I?
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
My throat
เจ็บคอมากเลย
hurts. Water.
น้ำ
I need water.
ฉันต้องการน้ำ
Hey!
เฮ้ย
Hey!
เฮ้ย
Help me!
ช่วยฉันด้วย อะไรนะ
What the fuck? What's that?
นั่นมันอะไรกัน และตอนนี้นะคะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเราเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ ดูสิคะ เหมือนเราเนี่ยจะมาอยู่ที่บ่อน้ำนะคะ และนี่คืออะไรอ่ะ อันนี้เดี๋ยวขอลองกดไอดูซิ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นแผนที่นะคะ แล้วจุดแดงๆนี่ตรงบ่อน้ำนี่น่าจะเป็นจุดที่เราอยู่หรือปะน่าจะใช่นะคะ อันนี้นะคะก็จะมีเนื้อเรื่องนะคะ แล้วก็ ภารกิจนะคะให้เราทำด้วย เดี๋ยวเราก็มาดูซิ ภารกิจนี้นะคะก็ให้เรานี่นะคะ ปีน ขึ้นไปออกจากบ่อน้ำนี้นะคะ ไปตามแหล่งน้ำแล้วก็ตรงไปที่ tower นะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ ทำตามที่เขาบอกกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้เราก็กระโดดเลยนะคะ ปีนขึ้นไป โอ้อึสไม่อันนี้ให้เรากด spacebar นะเพื่อกระโดด อึสโหเรานี่อย่างกระลิงเลยนะคะ อึส โอ้ยสูงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย ต้องค่อยๆนะคะ รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้นะคะก็จะเป็น สาวไฮโซนะคะ ชอบเที่ยวปีนเขานะคะ แหล่งตามธรรมชาติต่างๆนะคะ ก็เลย ปีนเก่งอย่างกะลิงนะคะอันนี้
I thought I would die down there.
โอเค เราก็ขึ้น มาเรียบร้อยแล้ว
I can't remember anything.
อันนี้เหมือนกับว่าเธอก็ จำอะไรไม่ได้นะคะ วิตรงนี้มีจุด save ด้วยนะคะ โอเค เราก็ save เรียบร้อย โอ้แล้วเราจะไปตรงไหนต่อล่ะเนี่ย อันนี้นะคะ เดี๋ยว ให้เราเนี่ยนะคะ หาแหล่งน้ำนะคะ โอเค อันนี้เดี๋ยวเรากด shift เพื่อวิ่งนะคะ และก็กด Alternate นะคะ เพื่อหันไปมองข้างหลังได้นะคะ ในขณะที่เราวิ่งอยู่นะคะ โอ้โห ดูธรรมชาติ อันนี้ก็มีให้เราเก็บของได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมีแผนที่นะคะ แล้วก็มีไอเทม แล้วก็มีให้เราเนี่ยครับของได้ด้วย อันนี้ก็จะคราฟยานะคะ อ๋อ ถ้าเกิดเราเนี่ยนะคะ เก็บดอกไม้นะคะ ก็จะเอามาคราฟยาได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ลองหมอบดูนะคะ อันนี้ก็คงจะต้องเอาไว้หมอบหลบ ใครที่จะมาฆ่าเราหรือเปล่านะคะเอ้ยอะไร เหมือนได้ยินเสียงอะไร อะไร เหมือนได้เสียงดนตรี ว้าย เราเจอหมานะคะ โอ้โห โอ้โห เจ้าหมา เจ้าหมา ว้ายวิ่งละทีนี้ เราเจอ หมาโอ้โหกัดเราแล้วกัดเราแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อุ้ยใครเลี้ยงหมาแถวนี้เนี่ยโอ้โหหมาดุมากเลยนะคะเราวิ่งเลยโกยแนบเลยขอบอกเฮ้ยแวบนี่โอ้โห มาไม่ได้มาไม่ได้ติดรั้วนะคะเจ้าหมาเอาฉลาดอีก เราก็หลบเลยนะคะกระโดด โอ้โหหมาดุมากเลยนะคะ เฮ้ยเรารอดแล้วใช่ไหม โอ้โห หมามาจากไหนก็ไม่รู้นะคะดูสิ น่าจะเป็นหมาไม่ฉีดยานะคะหมาบ้านะคะ อุ๊ยเราเจอต้นไม้นะคะโอเค ดอกไม้นะคะเก็บไว้ทำยานะคะ นั่นนั่นนั่นเราเจอดอกไม้อีกแล้ว โอ้โหเลือดเรานี่ ลดไปเยอะมากเลยนะคะเจอหมากัดตูด โอเค เหมือนกับว่าหมาที่นี่นะคะจะถูกเลี้ยงไว้เพื่อที่จะให้กัดคนแปลกหน้านะคะ ดุมากขอบอกโอเค เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นแผนที่นะคะเดี๋ยวเราจะต้องไปทางไหนอะทางนั้น เดี๋ยวเราขอขึ้นไปที่สูงๆเพื่อมองนะคะหาแหล่งน้ำแต่เราเจอบ้านคนนะ เดี๋ยวเราก็ลองไปดูซิ น่าจะเป็นจุดที่เรา จะต้องไปนะคะ โอเค โอ้โหมาถึงเราก็เจอหมาดุเลย น่าจะเป็น บ้านร้างนะคะ ดูท่าทางแล้วจะไม่มีใครอยู่นะ อันนี้เราก็ดูเงาได้นะคะว่า เงาของเรายังมีหัวอยู่นะคะ เดี๋ยวเราขอดูก่อนอันนี้ก็เราสามารถคราฟยาได้ด้วยนะคะนี่เราก็เอาดอกไม้เนี่ยมาคราฟยานะคะ โอเค เรียบร้อย อันนี้พอเรานะคะคราฟยาแล้วเนี่ยนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยเพิ่มเลือดนะคะ อุ๊ย อันนี้เราก็มาอยู่ในทวินเฮาส์แล้วนะคะ โอเค น่าจะไม่มีใครอยู่นะคะ มีใครอยู่ไหม อุ๊ยเราเจอน้ำแล้วนะคะ รู้สึกว่าเธอกำลังหิวน้ำนะคะอันนี้เดี๋ยวขอปั๊มน้ำก่อนเลยอึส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  อันนี้ต้องกด E ย้ำๆนะคะโอ้โหน้ำไหลมาแล้ว โอเคเราก็กด E นะคะเพื่อกินเลย นี่อะไรอ่ะอ๋อมีการให้เราต้องซ่อมด้วยเหรอ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่มีน้ำกินนะคะ เดี๋ยวอุ๊ยตรงนี้ มีให้เราเซฟด้วย อันนี้มีของด้วยนะคะ เราก็เก็บของเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอ ดูก่อน อันนี้ก็จะมีโน้ตขึ้นมานะคะ โอเค ขอเซฟก่อนเลยชวับนี่เรียบร้อย ขอสำรวจดูซิว่ามีอะไรให้เราเก็บได้บ้างนะคะ รู้สึกไม่มีใครอยู่นะ นี่ดอกไม้ เอาไว้ทำสมุนไพรนะคะ เพื่อ เพิ่มเลือดนะคะ มีใครอยู่ไหม ไม่น่าจะมี ตรงนี้น่าจะไปได้นะอึสชวับ อุ้ยตรงนี้ ไปไม่ได้เหรอเอานี่เดี๋ยวเราก็นี่เลยมุด ก้มดูเลยนะคะ อึด มีอะไรปะ น่าจะเป็นที่เก็บ ของนะคะโกดังร้างอะไรประมาณนี้ ไม่มีของเหรอโอ้ยนี่ไงดอกไม้เอ้าเก็บไม่ได้ เอ้าตรงนี้ปิดนะคะ อุ๊ยนั่น มีของนะคะตรงนั้นน่าจะเป็นประแจนะคะ แล้วเราจะ ไปเอายังไงอะ ต้องงัดเหรอไม่น่าจะได้นะเพราะเราไม่มีอะไรงัดนะคะมีแต่มือ โอ้โหตอกตะปูเอาไว้ด้วยสิเรางัดไม่ได้แน่นอนนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะต้องหาทางอื่นเพื่อที่จะไปเอาประแจนะคะ โอเค หวัดดี เราก็พยายามจะ หวัดดีนะคะเพื่อที่จะเป็นการทักทายเพื่อเข้าบ้านของคนอื่นนะคะอุ๊ย มีให้เราเก็บด้วยเป็นผลไม้นะคะ ตรงนี้มีทางให้เราไปด้วย อ๋อนี่ผลไม้ เราก็เก็บเลย อันนี้ก็พอเราเนี่ยนะคะเก็บผลไม้นี่เราก็สามารถกินได้เลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะต้องปีนขึ้นไปนะ เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนอุ๊ยตรงนี้น่าจะขึ้นได้ โอเค อึสอึสนี่เราต้องกระโดดเหรอเอ้ยอึส โอ้โห อึสดีนะคะที่เราขายาวนั่น เราต้องค่อยๆนะคะไม่งั้นเดี๋ยวตกไปตายอึส เรียบร้อย ตรงนี้ไม่มีบันไดนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องเปล่านะคะ ห้องว่างไม่มีอะไร ไหนลองขึ้นตรงนี้อึส อึสดีนะที่เราเป็นนักปีนเขานะคะ โอเค เราต้องปีนทางไหนอีก น่าจะขึ้นบนหลังคาเนี่ยแหละ อึส โอ้ อึส เรียบร้อย โอเคเราก็อยู่บนหลังคาเรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้ก็เป็นห้องโถงเปล่านะคะเดี๋ยวเราจะต้องไป อีกหลังหนึ่งโดยการที่เราต้องกระโดดหรอ น่าจะกระโดดนะคะโอเค อึสอึสโอ้โห รอดนะคะ รู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยแหละ น่าจะมีของนะ อึส โอเคเรียบร้อย ไหนขอลองดูซิว่ามีอะไรให้เราบ้างนี่ไงประแจนะคะ โอเคเราก็ได้ประแจมาเรียบร้อย และอันนี้ล่ะอันนี้น่าจะเป็นกระดาษนะคะเป็นโน้ตอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวขอลองสำรวจดูว่ามีของอะไรให้เราได้อีกนะคะ อุ๊ยมีเจกัน เอาไว้ใส่น้ำกินนะคะนี้ ไหนขอดูแผนที่ก่อน นี่ไงประแจเดี๋ยวขอลองใส่ประแจก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอาประแจขึ้นมาจับยังไงนะเนี่ย แล้วเราจะโน้ตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโน้ต รู้สึกว่าตามกำแพงนี่ก็จะมี ภาพนะคะที่เป็นลูกตาเต็มไปหมดเลย ไม่รู้ว่า เป็นสัญลักษณ์อะไรนะคะ ดูสิคะอันนี้ ให้เรามองเหรอ น่ากลัว โอเคขอกระโดดลงไปได้ไหมกระโดดได้ปะจะตายไหม เอาละนะกระโดดแล้วนะอึส โอเคไม่ตายนะคะ อันนี้ได้ผลไม้เก็บ โอ้โหผลไม้ที่นี่อร่อยมาก เดี๋ยวเราก็ ขอ น้ำก่อนนะคะอันนี้เราก็ใช้ประแจในการซ่อมนะคะเครื่องปั๊มน้ำ จุดตรงนี้แหละค่ะที่เป็นให้เราเนี่ย ใช้น้ำดื่มกินนะคะ โอเคเราอยู่จุดตรงนี้นะ เดี๋ยวเราก็ ต้อง ออกเดินสำรวจแล้วล่ะค่ะ เราจะต้องไปทางนี้หรือปะ อึส ระหว่างทางนี้เราก็สามารถเก็บดอกไม้นะคะเพื่อทำเป็นยานะคะเพิ่มเลือด โอเค อันนี้นะคะเราก็สามารถเก็บดอกไม้นะคะเอาไว้แค่3ดอกไม้เท่านั้นนะคะ3ดอกเท่านั้นเพื่อเอามาทำเป็นยานะคะ อันนี้เมย์ก็ต้องคาบเอาไว้ก่อนเลยโอเคแล้วเราก็ ออกเดินทางนะคะสำรวจ โอ้ อันนั้นเราก็เจอทุ่งแสงตะวันนะคะ เห็นไหมคะดอกทานตะวันเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวขอดูแผนที่ นี่น่าจะไปทางนี้หรือเปล่า ตรงนู้นมีบ้านคนนะคะ เดี๋ยวขอลองสำรวจทุ่งแสงตะวันนี้หน่อยนะคะ ตรงนี้มีผลไม้ โอเค โอ้ แล้วเก็บก่อนชวับนี่ เอ๊ะ นั่น เราเจออะไรอะ เราเจอคนนะคะอ้าวเฮ้ย เฮ้ยถูกแขวนนะคะ ตายคาที่เลยแมงวันที่ตอมหึงเลยนะคะดูดิ โอ้โหถูกตอกนะคะเฮ้ยใครทำอะ จังโหดร้ายมากเลยนะคะ ดีนะคะที่ใส่กางเกงในนะคะถ้าไม่ใส่นี่ก็คงร่อนจ้อนแบบ ถูกตอกแบบน่ากลัวมากนะคะ เราก็เก็บของเลยนะคะนี้ โอ้โหตายมาหลายวันนะคะอันนี้ก็ได้ยินเสียงแมงวันนะคะตอมหึงเลยนะคะอันนี้ เดี๋ยว โอ้โห ตายแบบอุจาดมากขอบอกนะคะเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะนี่ก็จะเป็นกระเป๋านะคะ เฮ้ยเราเอามาใส่ไม่ได้หรอ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะนี้ โอ้โหน่ากลัวมากหยองนะคะขอเซฟก่อนเลยชวับ โอเค รู้สึกว่าเราจะเจอฆาตกรโรคจิตนะคะ โอเคแล้วเราก็ ตรงนู้นน่าจะเป็นทะเลนะคะ และนี่ก็ เราต้องไปตรงนู้นปะเฮ้ยเหมือนเราจะเจอคนเลยนะคะตรงนู้น ใช่ปะ น้องๆเห็นไหมคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ขอลองสำรวจก่อนเพราะว่ามีภารกิจให้เราสำรวจที่นี่นะคะ แต่ เหมือนเราได้ยินเสียงอะไร น้องๆได้ยินไหมคะ เหมือนมีคนอยู่ใกล้ๆเราเลย ว้ายเจ้าอ้วน เราเจอเจ้าอ้วนนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วหนีละทีนี้วิ่งมาแล้วโอ้โหพุงกระเพื่อมเลยโอ้โหขอหลบก่อนหลบวิ่งหนีละ เข้าโดงไอ้นี่เลยนะแชวบดี เราสไลด์เลยนะคะหลบโอ้โหพุ่งไหนมาไหมมาไหมเหมือนได้ยินเสียงเดินเลยนะคะฝีเท้าเฮ้ย เดี๋ยวตามมาไหมนั่นไงนั่นไงน้องๆเห็นไหม เฮ้ยเห็นเราปะ ไม่เห็นนะ ไม่เห็น ไม่น่าจะเห็นนะขอกระดึบก่อนกระดึบก่อน เฮ้ย อันนี้เราก็หลบนะคะเหมือนจะไม่เห็นเรานะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ย เรารอดใช่ไหม เกือบไปแล้ว โอ้โหเราก็เจอเจ้าอ้วนนะคะไล่ล่าตามหาเรานะคะ โอเคถ้าเกิดน้องๆคนไหนนะคะอยากจะให้เมย์เล่นเกมนี้อีกนะคะก็กดไลค์ให้เมย์เยอะๆนะคะเดี๋ยวเมย์จะเล่นต่อให้ดูกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ